การทดสอบการทำงานของดาร์ฟนะครับก็จะมีสองตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่งการปิดการใช้งานแล้วก็ตำแหน่งเปิดการใช้งานเราจะเริ่มทดสอบที่ตำแหน่งปิดการใช้งานก่อนนะครับ ก่อนการทดสอบเราจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับและเลื่อนคันควบคุมตำแหน่งเนี่ยลงไปในตำแหน่งต่ำสุด และเลื่อนคันควบคุมดาร์ฟเนี่ยลงไปในตำแหน่งต่ำสุด เมื่อเราเลื่อนคันควบคุมทั้งสองตัวนี้นะครับลงไปในตำแหน่งต่ำสุดแล้วเราจะมาโยกที่ชุดก้านทดสอบนะครับเมื่อเราออกแรงกด ที่ชุดทดสอบอุปกรณ์สามจุดเราเนี่ยจะไม่ลอยตัวขึ้นมานะครับหรือจะไม่ยกตัวขึ้นมานั่นเองการทำงานของดาร์ฟถือว่าทำงานปกตินะครับ ต่อไปวิธีที่สองนะครับก็คือการเปิดการใช้งานของดาร์ฟนะครับเราจะ ดันคันควบคุมตำแหน่งนะครับลงไปสุดเหมือนเดิมเราจะใช้งานเฉพาะคันควบคุมดาร์ฟเลื่อนคันควบคุมดาร์ฟขึ้นมาที่เลขสิบเมื่อเลื่อนขึ้นมาที่เลขสิบเสร็จนะครับ ผมจะกดที่ก้านทดสอบ สังเกตเห็นไหมครับว่าตอนที่ผมกดที่ก้านทดสอบอุปกรณ์สามจุดเราจะลอยตัวขึ้นมาเมื่อผมปล่อยก้านทดสอบอุปกรณ์สามจุดเราก็จะตกลงไปนั่นแสดงว่าชุดดาร์ฟเราสามารถทำงานได้ปกติทั้งตำแหน่งปิดแล้วก็ตำแหน่งเปิดเมื่อเกิดการชนตอชนหินก็จะมีแรงมากระทำที่ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงเราทำให้ชุดแขนกลางเกิดการกระแทก เมื่อเกิดการยุบตัวปุ๊บทำให้อุปกรณ์สามจุดเราเนี่ยลอยตัวขึ้นอัตโนมัติ